ถ้าสมมุติว่าเรามองว่าไม่ได้ต้องไปมองหุ้นใหญ่ที่มันอาจจะมีความเสี่ยงในเรื่องของตัว allocation หรือ fund flow แบบนี้เนี่ยหุ้นกลางหุ้นเล็กที่มันไม่ได้มีผลกระทบโดยตรงจากเรื่องการปรับพอร์ตของต่างชาติเนี่ยในกลุ่มนี้อาจจะน่าสนใจในขณะเดียวกันเราก็เห็นว่าภาพของเงินบาทที่อาจจะมีโอกาสอ่อนค่าในระยะกลางถึงยาวเนี่ยมันก็จะไปส่งผลบวกนะครับต่อหุ้นในกลุ่มของที่เกี่ยวกับทางด้านของบาทอ่อนค่าซึ่งก็จะมีทั้งทางตรงและทางอ้อมทางตรงก็จะมีพวกอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าอาหารพวกนี้ส่วนทางอ้อมก็อาจจะเป็นพวกท่องเที่ยวพวกของทางด้านการแพทย์ครับที่คนบาทอ่อนค่าแล้วทำให้คนมาใช้บริการหรือคนที่มาเที่ยวเนี่ยรู้สึกว่ามันถูกลงนะครับดังนั้นในภาพใหญ่จะอยู่บนประมาณสัก4กลุ่มนี้เป็นหลักครับตัวโคโค่เองเนี่ยก็เป็นหุ้นส่งออกนะครับแล้วก็จะเห็นว่าปีนี้การส่งออกเนี่ยในช่วงอาหารก็ดีใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าโคโค่เองเนี่ยหลังจากที่เข้าตลาดมามีการลดความร้อนแรงพักฐานไปบ้างแล้วเนี่ยก็เริ่มอยู่ในจุดที่เริ่มมีปฏิกิริยาเชิงบวกนะครับที่อาจจะลุ้นการเริ่มเปลี่ยนแปลงแนวโน้มหรือเริ่มการมีแนวโน้มที่ดีขึ้นครับที่สำคัญก็คือการที่เขาเองมีการเพิ่มกำลังการผลิตนะครับต่อเนื่องนะครับจากเดิมเนี่ยตอนเข้าตลาดอาจจะเพิ่มเป็นสัก 200,000 นะครับปรากฏว่าไปไปมาๆเนี่ยล่าสุด น่าจะเป็น 301,000 ในประมาณสักกลางปีหน้าหรือไตรมาส 3 ก็แปลว่าถ้าเรามองคร่าวๆเนี่ย ผลประกอบการของโคโค่ถ้ามันยังสามารถที่จะ utilize กำลังการผลิตตัวนี้แล้วก็ in line ไปกับกำลังการผลิตที่โตได้เนี่ยเราน่าจะเห็นผลประกอบการเขาดีขึ้นต่อเนื่องเป็นรายไตรมาสเนี่ยไปจนกระทั่งสักกลางปีหน้าเลยนะครับก็แปลว่าเราน่าจะเห็นกำไรที่เป็นขาขึ้นเดินหน้าไปได้เนี่ยอีกสักประมาณ 3-4 ไตรมาสเลยต่อเนื่องกันนะครับนั้นผมคิดว่าภาพตรงนี้ก็เลยทำให้โคโค่น่าสนใจครับที่มันคือ
อืมอืม
stop ไม่ลึกด้วยครับเพราะว่าในภาพของการพักฐานแบบนี้แล้วก็การจะวางกลยุทธ์เนี่ยก็วาง stop ได้ค่อนข้างจะง่ายนะครับก็คืออาจจะมองที่9.20 บาทแล้วก็แถวถ้าเต็มถ้าไม่ได้ซีเรียสมากก็ต่อมอง9บาทไปเลยก็ได้นะครับว่าถ้ายืนตอนนั้นไม่ได้เนี่ยอาจจะเป็นจุดที่ค่อยมาตัดสินใจอีกทีแต่ว่าถ้ายืนได้น่าจะเป็นภาพของการเริ่มฟื้นตัวของโคโค่ครับ
โอเคครับโคโค่
ก็ตลาดให้ราคาเหมาะสมกันแถวประมาณ 12-14 บาทได้นะครับดังนั้นผมคิดว่าก็มี upside พอสมควรครับ
ได้ครับตัวแรกโคโค่ครับตัวที่ทำน้ำมะพร้าวนะครับท่านผู้ชมโอเคครับตัวแรกโคโค่ครับตัวต่อไปเชิญเลยครับคุณโจ
ใช่ครับ ตัวสองครับก็อาจจะเป็นตัวที่ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะเพราะว่า ตลาดเองก็อาจจะ ไม่ทันได้มองมันก็จะเห็นว่าเป็นตัวของ EA ครับ EA ต้องถือว่ารอบนี้นี่คือแบบโอ้โห น่าจะทำก็ต้องบอกว่าดูโหดร้ายมากเลยนะครับเพราะว่าลงมาเนี่ยจากโซนประมาณแถว 65 เนี่ยลงมาเหลือ40 ปลายๆนี่ก็ถือว่าลงไม้ม้วนเดียวเลยนะแล้วก็ลงมา ค่อนข้างที่จะแรงนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเรามาดูก็คือว่าเอ๊ะเขาลงเพราะอะไรอาจจะมีความกังวลในเรื่องของตัวค่า FT นะครับที่มีการปรับตัวลดลงแต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าไอ้กลุ่มพลังงานทดแทนจริงๆเนี่ยมันไม่ได้โดน FT เยอะเหมือนกับพวกโรงไฟฟ้านะครับนะคือโรงไฟฟ้าที่โดนเยอะก็จะเป็นคนที่มี
ครับ
ไฟฟ้าเอกชนเยอะนะครับอย่างเช่น B.Grimm GPSC แต่ว่าจริงๆตัวทางด้าน ไฟฟ้าพลังงานทดแทนเนี่ยมันมีส่วนของ FT บ้างนะครับแต่ไม่ได้เยอะถึงขนาดนั้นนะครับจริงๆแล้วผลกระทบของกำไรอาจจะอยู่สักประมาณสัก 3-4% ไม่เกินนั้นนะครับก็เลยกลายเป็นว่าด้วยราคาที่ลงมาค่อนข้างจะเยอะคือต้องบอกว่าเท่าไหร่65 ลงมา หายไปประมาณสักเท่าไหร่15 บาทเหลือ50นี่คือหายไปประมาณสัก1กับ1ใน4เลยนะครับผมคิดว่าตรงนี้เยอะเกินไปครับแล้วก็ทำให้ในระยะสั้นเข้าสู่ไฮซีซั่นของผลประกอบการด้วยน่าจะมีโอกาสเห็นราคาหุ้นที่มันฟื้นตัวนะครับก็สำหรับตัวท่าน EA ครับเราก็ผมคิดว่าวาง strategy ได้ง่ายเลยเพราะว่าตรงนี้ถ้ายืน47.50 บาทไม่อยู่เนี่ยก็เป็นจุดคัดนะครับขณะเดียวกันการฟื้นเนี่ยเราอาจจะได้ลุ้นแนวต้านถึงโซนประมาณแถวๆบริเวณแถว50กลางๆเลยนะครับดังนั้นผมคิดว่าภาพตัวนี้ EA เป็นตัวที่น่าสนใจมองการฟื้นตัวในรอบนี้ครับ
โอเคครับตัวที่สองคือ EA ครับคุณกิพลเอามาสามตัวใช่ไหมฮะ
ครับ ได้ครับเอามา3 ตัวแล้วกันครับจริงๆมี4 ตัวนะถ้าปกติที่แนะนำ
โอเค ได้ครับ สี่ตัวเลยก็ได้ครับ
ครับก็
สี่ตัวเลยครับสี่ตัวเลยครับดีครับดีครับ
โอเคครับตัวที่3นะครับก็เพราะว่าที่บริษัทเราก็จะเขียนทุกเช้า4ตัวนะครับก็ตัวที่3คือสามารถครับสามารถเองเนี่ยรอบนี้โดนทิ้งบอมลงมาตอนจังหวะที่
โอเคครับ
SAV เข้าตลาดแล้วราคาหุ้นลงแต่จะเห็นว่าจริง SAV วันนี้เริ่มฟื้นมาระดับหนึ่งแล้วแต่สามารถยัง laggard อยู่นะครับจริงๆแล้วผมคิดว่าการเข้าตลาดของ SAV เนี่ยมัน benefit สามารถมากกว่า SAV ซะอีกนะครับเพราะว่าสามารถเองเนี่ยเป็นแม่ที่มีหนี้อยู่นะครับ
อืม
SAV ก็เลยเหมือนอภิชาตบุตรถ้าเราดูหนังไทยก็เหมือนลูกเนี่ยไปทำงานแล้วก็สุดท้ายกลับมาปลดหนี้ไถนาให้พ่อแม่ได้นะจริงๆก็ต้องถือว่าเคสนี้ SAV ทำหน้าที่คล้ายๆกันเลยนะครับก็กำไรพิเศษจากการขาย SAV แล้วก็ทำให้ได้เงินมาสัก 2,000 ล้านเนี่ยอันนี้ไปลดหนี้สามารถได้พอสมควรเลยครับขณะเดียวกันเพิ่งมีการจ่ายปันผลออกมาในตัว SAV นะครับ75 สตางค์แต่ว่าถ้ามาเทียบกันแล้วเนี่ยต่อหนึ่งหุ้นสามารถน่าจะได้ประมาณสัก 30-31 สตางค์ได้ก็แปลว่าสมมุติเกิดเขา pass through นะเกิดเขาใจดีนะไม่เก็บตรงนี้เอาไว้ pass through หมดเลยเนี่ยเฮ้ยเราอาจจะได้สัก30 ตังค์ต่อหุ้นสามารถเลยก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าตัวนี้ไม่ขี้เหร่นะหรือสมมุติว่าถ้าเขาจ่ายได้คล้ายๆเราไม่นะครับดังนั้นตรงนี้ผมคิดว่าถ้าเขาจ่ายในอารมณ์ประมาณนี้ก็แปลว่าเฮ้ยมันเป็น
อืม
yield ประมาณระดับแถว 6% ต่อปีเลย
โอเค
นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าตรงนี้มันกลายเป็นว่า ก่อนหน้านี้อาจจะเห็นสามารถไม่แน่ไม่นอน แต่สมมุติว่าทำอย่างนี้ได้ต่อเนื่องเนี่ย อันนี้ yield ตัวนี้จะเป็นตัวค้ำ downside ของหุ้นเลยนะครับ ที่สำคัญก็คือNAV ของ SAV เนี่ยมันทำให้สามารถมี NAV ขึ้นมาในระดับ 11 บาทได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าวันนี้หุ้นอยู่ 5 บาทก็ discount NAV มากเกินไปครับ เราก็ยังคงมองว่าน่าจะมีโอกาสไปประมาณแถว 7-8 บาทนะครับ ก็คือปกติพวก holding เนี่ยจะเทรดประมาณสัก discount 20% ของ NAV นะครับ ดังนั้นผมคิดว่าในเคสนี้มีโอกาสที่สามารถจะถูก re-rate ขึ้นครับ
อืตัวที่สามครับสามารถ
ตัวสุดท้ายนะครับก็เป็นของแถมแล้วกันก็คือวันนี้น้ำมันลงแรง 5% นะครับ เราก็อาจจะมาดูว่าใครที่ใช้น้ำมันบ้าง ก็อาจจะมีตัวที่ทำโลจิสติกครับนะอย่างตัวมีนานะครับ มีนาเองทำโลจิสติกในประเทศนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าราคาเองก็ฟื้นขึ้นมานะ เพียงแต่ว่าก็ยังกล้าๆกลัวๆอยู่นะครับ แต่ข้อดีก็คือว่าเขามีการขยายการธุรกิจเนี่ยไปเติบโตไปกับกลุ่มคาราบาวกรุ๊ปนะครับ ซึ่งเราก็เห็นว่าปีนี้มีการเติบโตค่อนข้างที่จะมาก แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการขนส่งพวกธุรกิจเบียร์ด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าเป็นแล้วก็ราคาน้ำมันที่ปีนี้น่าจะ stabilize มากขึ้นน่าจะเป็นปัจจัยที่ทำให้เขาคุม ต้นทุนได้นะครับ หรือคุมความเสี่ยงได้ เพราะฉะนั้นเราก็มองว่าภาพนี้ครับน่าจะทำให้ตัวมีนาเองเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจ ก็วันนี้ราคาน้ำมันลงแรงด้วยครับ ก็เราคิดว่าแนวโซนประมาณแถวบาท 80 บวกลบเนี่ยน่าจะมีdownside จำกัด แล้วก็น่าจะมีโอกาสฟื้นตัวครับ ก็ประเมิน กรอบเป้าหมายทางกลยุทธ์เราที่ประมาณแถว 2 บาทถึง2บาท20 ครับ
โอเคครับตัวที่สี่คือมีนาครับโอเคคุณกิตพลครบถ้วนไหมครับมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับท่านคุณกิตพลครับ
ครับก็ผมคิดว่าในภาพตรงนี้ครับ แนวโน้มตอนนี้สำหรับตลาดสำหรับหลายคนก็คงคิดว่ามันไม่ชัดนะครับ มันฟื้นได้แต่ว่าเลยด้วยความที่bond yield มันอยู่ที่สูงเนี่ยเราอาจจะคาดหวังให้ตลาดกลับไป 1,700 1,800 เร็วๆไม่ได้นะครับ แต่ว่าตลาดเองก็อาจจะปรับกรอบลงมาเป็นสัก 1,400 ถึง 1,600 นะคือ 1,400 ต้นๆถึง 1,500 ปลายๆอะไรแบบนี้นะครับดังนั้นก็แปลว่าในภาพตรงนี้เนี่ยณโซนปัจจุบันก็เป็นโซนที่จริงๆแล้วอาจจะเริ่มมามองหุ้นได้ หรืออาจจะเริ่มมามองหาโอกาสในการลงทุนได้นะครับ ผมคิดว่าในภาพตรงนี้มองตลาดไม่ได้ดูน่ากลัวมากครับ